ต้นซ้ำนี่
สอง ไม่สองไร่
หัวมันเป็นยังไงคะ
พี่เราเป็นจันเป็นจันมัน
หัวเป็นต้นบก
สองไร่ยี่สิบตัน
โอ้ สองไร่ยี่สิบตัน
ห้าห้าไร่นั่นได้ห้าสิบสองตันสี่
คัน
โอ้
ร้อยโล
บ่เน่าได้หลายกว่านั้น
แต่บ่เน่าได้หลายกว่านั้น
ปา ด
ลกแล้วมันสิเป็นตะยานเลยกล่อง
ก็ใส่
ไร่
กิ้ง
ตัว
ละสิบตันนี่
ไปเลย
แม่นใส่เนี่ยตะวันกับสิบ
นะ
เอาที่ตัวไปยัง
ห้าสิบห้าบวกกันเลย
เหนือตะวันกับสูตรสิบห้าบวกกันเลยก็คือจบเลย
แม่น
อืม
เอาแค่หญ้าแค่หยังพ่อ
แล้วก็เอาตัวนี้ล่ะขีด
บัวเอาตัวนี้ไปฉีด
เดี๋ยวพี่นางเออพี่น้องบ้านน้องเมกและหวยเมกเกาะอยู่นี่ไหม
ไปฉีดใส่กับยา
น้องเม็กน้องเม็ก
น้องเมกแหม่เว่าให้เพิ่นฟังในอยที่เพิ่นโทรมาหาอีพ่อน่ะ
เออ เออ
หันละ
แล้วโทรมาดูจ้ะ
หันละเพราะว่าเจ๊สีเข้าไปหาเพิ่น
อันอันตัวนี้สิใส่พร้อมกับยาบ่ให้มันเงานี่
ฉีดยาเอาลงน้ำเลย
เอออีแม่เว้าให้ฟังในอยใส่ยังไงจังสิ
เนี่ยผู้เฮ็ด
เขาอยู่ตักใส่กับยาฉีดเลย
ว่าเนี่ยนี่เราผู้ร้องมาสองปีเขาปีที่สาม
อ๋อ
นี่มันเป็นผู้
อื ม
ทดสอบเบิ่งเลยนี่
ฉีดยาฆ่าหญ้าบ่ตัก
เห็นเห็นผลเล่น
บ่บ่ให้มัน
ตัวนี้ใส่สองสอด
มาคะ
บ่ให้มันเงาไหม
โอ
บ่แม่นฉีดลงหญ้าเลย
้ ฉีดฉีด
ฉีดใส่ยาเลย
ฉีดให้แต่
ใส่ใส่กับยาฆ่าหญ้า
หญ้าสิบ่งามเตี่ย
หญ้าตายแต่ว่าตัวนี้เออ
ตายดีเห็นบ่
ตัวนี้ก็เขียวมันก็เขียวเด้อล่ะ
ใส่กับยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
บัดนี้บัดงวดสุดท้ายงวดที่สองนี่เอาสองซ้อนซ้อนกาแฟนี่
อืม ถ้ามันเบิดน่ะอย่าพากันเกรงใจบอกว่าโทรหาเจ็บเจ็บบ่ได้มาดอกเจ็บเจ็บสิส่งเป็นไปรษณีย์ให้เด้อเพราะว่าโอ้ยสี่ปีเข้าปีที่ห้าแล้วแหม่
มันก็สิอาจสิเดือดร้อนอยู่มันหลายให้
บ่ทันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ็บเอามาให้ใหม่อีกเพราะว่านี่เจ็บเอามาตามไอ้นั่นซื่อๆเดี๋ยวเจ็บสิเอามาให้ใหม่ถ้ามันเบิด ตัวนี้
จ้าขออีขาวให้ทั้งคู่เนี่ยจะ
ได้
สอบ
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ใจจะ